Ultraman Fighting Evolution 3。
สวัสดีครับทุกๆคนก็มาอยู่กับผม pengushi เช่นเดิมนะครับ คนเดิมไม่เคยเปลี่ยนคนเดิมเลยนะครับผมก็หลังจากปีใหม่นี้ ผมก็จะมาเล่นเป็นอุลตร้าแมนเช็คเช่นเดิมนะครับ เดี๋ยวก็จะมีคนอาจจะมีคนคิดในใจว่าทำไมไม่เล่นสัตว์ประหลาดลองดูบ้างอะเดี๋ยวรอเล่นอุลตร้าแมนจบก่อนนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยเล่นสัตว์ประหลาดให้ดูโอเค แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเป็นอุลตร้าแมนเลโอเช่นเดิมนะครับ ไม่ได้เช่นเดิมหรอกตัวใหม่หรอก ตัวใหม่ <laughs> ตัวใหม่โอเค ไปกันเลยไม่ให้เสียเวลานะ โอเค เล่นมาเยอะมากแล้วเนี่ย ดูสิ ตั้งแต่อุลตร้าแมน อุลตร้าเซเว่น แจ็ค เอส ทาโร่ โอเค เลโอต่อเลย มา โอ้โห อันนี้เอาไทยแลนด์มาสู้อีกแล้ว ก็คือเมื่อคราวที่แล้วก็สู้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ มาไทยแลนด์ก็เถอะ เอาสิ มา เอ้ย มาเลย มาเอ้ย เอาไงเอ้ย นี่ เจอลูกเตะคาราเต้ไปหน่อยเป็นไง เฮ้ยถอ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 ยก่อนเกือบไปแล้วไหมล่ะ เฮ้ยจุ๊บเอ้ย ไง เอาไง เฮ้ย โอ้ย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 มันเจ็บนะ มันเจ็บนะ มันเจ็บนะเอ้ย เป็นไง อีกทีหนึ่งลูกเตะคาราเต้เอ้ย นี่แน่ โอ้ย โอ้ยไม่ได้ไม่ได้เอ้ยกระโดดเตะ มาสิ โอ้ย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  เอ้ยเอาดีไปกิน นี่ นี่กระโดดเตะ เข้ามาสิ อีจับทุ่มลงกับพื้นทีหนึ่ง เข้ามา อีเลโอคิกทีหนึ่ง เอาละ มา อัสตาช่วยพี่ที รวมพลัง จัดการมันเลย มาแล้วอี หมัดไปทีหนึ่งเข้าให้เต็มเต็มหน้าเลย โอ้ย อย่าเอาแต่ป้องกันสิ คนป้องกันอะคือคนขี้ขลาดนะโอ้ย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 นี่เล่นของไกลนะเล่นของไกลอ่ะอุ้ย เล่นของไกลเหรอเล่นของไกลมาเล่นเป็นอาวุธระยะประชิดกันเถิด มาดิ อย่าเอ้ยกระโดดเตะอัดหน้าทีหนึ่งคาราเต้เป็นไง โอ้ยโอ้ยเอ้ยโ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 อ้ยทำไงโอ้ยมันเจ็บแล้วโอ้ย มาดิ มา มา <laughs> ไม่ให้กระโดดหรอก เอาไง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  เอ้ยอีกทีหนึ่งเอ้ยไม่ทันดอกไม่ทันได้กินหรอกนี่ ปิดฉากแล้วนะเลโอคิก เรียบร้อย ไม่เห็นยาก แง่เท่ใช้ได้นะเนี่ย เอาละตัวต่อไปกันเลย โอ้โห มาเล่นกับอาจารย์ตัวเองอุลตร้าเซเว่น เอาสิ โดนกระทืบมาหลายครั้งแล้ว มาเอาคืนบ้างคราวเนี้ย เอาเลย นี่ <laughs> มาสิ สู้กับอาจารย์กันเถอะ นี่เป็นไง ลูกเตะของข้าพเจ้าดีไหมครับ อาจารย์ มา นั่นแน่จะทำอะไร จะทำอะไร โอ๊ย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 ขอบคุณที่สอนวิชา โอ๊ย นี่ มีไอซ์ลักเกอร์นี่ ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม โอ๊ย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 ไม่ยุติธรรมเลยนะ มีไอซ์ลักเกอร์เนี่ย มาเล่นของระยะประชิดมาโอ๊ยระยะประชิดโอ้ระยะประชิด มา โอ้ย โอ้ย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  นี่พระอาจารย์จะทำอะไรผมโอ้ย มาดินี่โมโหเลยนะเว้ย อาจารย์ มาให้เป็นคู่ซ้อมกับผมซะดีๆยังไงครับอาจารย์อุลตร้าเซเว่นจะทำยังไงทีนี้โดนลูกศิษย์ตัวเองกระทืบ มาดิ มาดิ ยืนนิ่งๆก็สวยเด้ เอาดิ อีกทีหนึ่งลูกเตะ เข้ามา เอ้าป้องกันอย่างนี้ ไม่ใช่ลูกผู้ชายตัวจริงนี่นะอาจารย์มา เอาโอ๊ยนี่ไงเป็นไงไม่ได้กินหรอก อีกทีหนึ่งเป็นไง ไงอาจารย์โอ๊ย อาจารย์เล่นไอซ์ลักเกอร์กับผมไม่ได้นะจ๊ะ อาจารย์เล่นไอซ์ลักเกอร์ไม่ได้นะ ต้องเป็นอาวุธระยะประชิดเท่านั้นลูกเตะอย่างนี้สิ แม่ไม่โชว์ของเลยเหรอ เป็นไง Color Timer ออกแล้ว ไม่ได้กินหรอก มาดิยืนนิ่งๆโอ้ยยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็สวยดิ <laughs> มาดิเฮ้ยอาจารย์ โชว์ฝีมือให้ข้าดูหน่อยสิยืนนิ่งๆอยู่ได้ อยากเป็นกระสอบทรายเหรอ นี่ป้องกันได้อุ้ยคราวนี้พี่เซเว่นเอาของจริงว่ะ มาดิอาจารย์โอ้ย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 เอางี้ใช่ไหมเอาไปนี่ เล่นคืนบ้างกระโดดเตะทีหนึ่ง โอเค นี่เอาไปกิน อย่า เต็มเต็มเลยอาจารย์ ขอบคุณที่สั่งสอนผมและคอยให้ผมเป็นกระสอบทรายให้กับท่านอาจารย์ตลอด ท่านช่างเลวยิ่งนัก <laughs> อ้าวดาด้าอีกแล้วดาด้าอีกแล้วเหรอเนี่ย เบื่อกับดาด้าแล้วนะ รอบที่แล้วก็เคยเจอมาเนี่ย มา อย่ามุดดินนะเหมือนคราวที่แล้วเนี่ย มา นี่ เต็มเข้าเต็มหน้าเป็นไงเจอกับเลโอเลยไง เจ้าชายแห่งดาว L78 อ่ะ เฮ้ย L78 หรือเปล่าวะเออน่าจะใช่เฮ้ย77 78โอ้ช่างมันเถอะ ต้องมีสมาธิ กับการต่อสู้ อย่าเอ้ย มาดิ มาดิมาดิเอ้ยกระโดดจะกระโดดกอดเหรอไม่ให้กอดหรอก คิดถึงละสิคิดถึงละสิเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะเออมุดดินไม่ได้นะจ๊ะมุดดินไม่ได้นะ อย่ามุดดินไม่ให้มุดดินหรอก มาดิ เอ้ย ยืนนิ่งๆอย่างงี้ก็สวยดิเป็นกระสอบทรายให้เหรอเอ้ย โอ้ยโอ้ยเกือบไปแล้วเอ้ยเป็นไง โอ้ยเอ้ย ยืนนิ่งๆทำไม เฮ้ยกระโดดกอดไม่ดีนะมันเจ็บนะเอ้ย เอ้ยเฮ้ยป้องกันอยู่ได้ ป้องกันอยู่ได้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 ยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็สวยดิเฮ้ย นี่เราปล่อยจังหวะเฮ้ยมุดดินอีกแล้วเห็นไหมโอ้ย มุดดินอยู่ได้มุดดินบ่อยไม่ดีนะเอ้ย อ้าวเข้ามาสิโอ้ย เข้ามาดิเฮ้ย มียานอวกาศของตัวเองด้วยเหรอเนี่ย นี่มา โอ้โห นี่เอายานอวกาศของตัวเองนี่มาโอ้โหโอ้ย ไอ้ที่มันบินอยู่นั่นอ่ะอันนั้นยานอวกาศของเองใช่ไหม อยากสอยมันร่วงลงมาเลยเนี่ย แต่ทำอะไรข้าไม่ได้หรอก มา อะไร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 กระโดดจะทำอะไรจะทำอะไรจะทำอะไร ไม่ได้กินหรอก มา ดาด้าก็เถอะโอ้ยโอ้ยนี่โขกหัว เฮ้ยสูดน้ำลายเข้าไปนะเฮ้ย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 ทำอะไรอะ ทำอะไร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 ครับทำอะไรครับทำอะไร ปิดฉากเลยดีไหมเนี่ยเร็วคิกโอ้ยคอมโบไม่ทันว้าย มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะใช้ปืนมันจะใช้ปืนหยุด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 ไม่ให้ใช้ปืนหรอก ใช้ปืนหรอจะใช้ปืนหรอจะใช้ปืนหรอเล่นปืนไม่ดีนะเล่นปืนไม่ดีนะเล่นปืนไม่ดีนะมา มา เฮ้ยมันจะใช้ปืนเดี๋ยวลบอีไม่ได้กินหรอกอีอัดหน้าเต็มๆเนี่ยจะหยิบปืนเหรอไม่ให้กินหรอก โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยอย่าใช้ปืนเฮ้ยไม่เดี๋ยวทำอะไรอ่ะ ฮะ จะทำอะไรนะ เฮ้ยเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยไม่นะไม่เอา เมื่อกี้มันจูบแล้วเหรอ อีน่าอย่าแยงว่ะ เอ็งเป็นเกย์หรือเปล่าวะเนี่ย ดาด้า ข้ารู้แล้วนะว่าท่าแท้ของเจ้าเป็นเกย์เอานี่ไปกิน เรียบร้อย เฮ้ย แหละหน้าแย่ๆมากเลยอะว่าเด็กอะทำอะไรอะไม่รู้อะ ว้าวอุลตร้าแมนทีก้าเอ้ยทีก้าอีกแล้วนี่มันเหมือนซ้ำกับคราวที่แล้วมากเลยนะ อ่ะก็ได้เล่นทีก้าก็ได้ เราจะมาโชว์ศักยภาพของพี่เลโอของเรากัน มา เอาสิ มา นี่ ช่วงนี้อากาศหนาวด้วยนะเนี่ย เฮ้ยอากาศหนาว สูดน้ำมูกก่อน เออ <laughs> เล่นอยู่ได้มา มาดิ เอ้ยโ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 อ้ยเล่นงี้เหรอเอ้ยเล่นงี้เหรอเล่นงี้เหรอเฮ้ย มีลูกเล่นด้วยฮะเฮ้ยหยุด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 เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยโอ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 ้ยเฮ้ยเล่นงี้เหรอ ทำไรทำไรทำไรนี่เอาคาราเต้นี่ไปกินหน่อย ยังไงอยากลองเล่นกับรุ่นเก่าเหรอ อยากลองเล่นกับรุ่นเก่าเหรอ ได้เลยโอ้ย เฮ้ยร่างนี้เป็นร่างแห่งความเร็วแฮะ ประมาทไม่ได้ เอ้ย เอ้ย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 ทำไรอะทำไรอะทำไรอะเราอะ <laughs> มาดิ มา กระโดดเตะนี่เป็นไง เป็นไง เอาอัสตราช่วยพี่อีกทีนึง มา เอานี่ไปกิน แป้ว ง้อ เป็นไงเฮ้ยหลบได้ทำอะไรเล่นกับรุ่นเก่าเหรอจะเล่นกับรุ่นเก่าเฮ้ยหลบหลบหลบโอ้ย เฮ้ยมีของดีแฮะของดีมันเฮ้ยเดี๋ยวทำไรอะทำไรอะเฮ้ยไม่ต้องมาชมมายากลแถวนี้เลยเฮ้ย เฮ้ย อ๋อกลับไปรับปกติแล้วล่ะสินะ เอานี่ไปกินหน่อยเป็นไง เฮ้ยเล่นตีลังกาเหรอ เอ้ย เฮ้ยหลบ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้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 เฮ้ยเอานี้ไปกิน เป็นไง อยากลองเล่นกับรุ่นเก่าเหรอ ลองเล่นกับรุ่นเก่าก็ได้นะ เอานี่ไปกินอีกทีนึง นี่เป็นไง ลองแล้วจะเจ็บตัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ทำอะไรเนี่ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย ว้าไม่นะเจ็บตัวแน่เลยคราวนี้ เอ้ย ไม่โอ้โหย โอ้โหยเล่นอย่างนี้เหรอเล่นอย่างนี้เหรอเล่นกับรุ่นเก่าเล่นกับรุ่นเก่าอย่างเลโอ ไม่ดีเลยนะนี่เอานี่ไปกิน มา เอานี่ไปเลย ย่า ตุ้ม โอ้โห เอาล่ะดาด้ามาสิเอ้ยดาด้าที่ไหนเนี่ยเอ้ย ทำไมต้องพูดถึงดาด้าเนี่ยนี่แม็กมา สงสัยคงโดนรอยจูบเมื่อกี้แล้วนึกถึงดาด้าแม่พี่เลโอของเรา เฮ้ยเอานี่ไปกินนี่ มาดิ ไอ้นี่ แม็กมาก็เถอะแม็กมาแม็กมาก็เถอะมาดิ แม็กมาก็เถอะแม็กมาก็เถอะทำลายดาวข้ามันต้องตาย เล่นอาวุธเหรอข้าไม่มีอาวุธนะมีแต่มือกับลูกเตะโทษทีนะอ่ะลองเอาไปทีหนึ่งสิ อร่อยไหม น่ะนะโอเคโอ้ ก็มันก็อร่อยนะลูกเตะของข้าเนี่ย นี่เล่นอย่างนี้เหรอเล่นขัดขาเหรอขัดขาก็โอ๊ยขัดขาก็ได้นะขัดขาก็ได้นะนี่ขัดขาไม่ได้อะ แต่ต่อยท้องทีนี้จุกเลยนะ นี่เป็นไงยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็สวยดิ มา โอ๊ยเอ้ยเล่นเหาะเลยเหรอ มาดิ อย่า นี่ เอาไปทีหนึ่งจับหมับเขาให้ยี่ ไว้ นิ่งอะไรอ่ะ มา มา มาดิมา เข้ามาก็โดนลูกเตะโดนลูกหลงเข้าไปให้อ่ะนั่นแหละนี่มาดิ นี่ มาดิ มาดิอยากลองเล่นเหรอ เล่นกับรุ่นเก่าอ่ะเลโออ่ะ มานี่เร็วมานี่เอา จะทำอะไรครับจะทำอะไรครับจะทำอะไรครับเอาเข้ามาแล้วก็ไม่โจมตีโอ้นี่เป็นอะไรของมันเนี่ย เข้ามาแล้วก็ไม่โจมตีอะไรของแกเนี่ย มาเลย มาลูกเตเลโอโอเค เองนี้เอาแต่ป้องกันอยู่ได้ มา เอาดิ มาดิครับมาดิป้องกันอยู่นั่นแหละโอ้ย เอ้ยนี่ทีหนึ่ง ป้องกันอยู่ได้เองนี่เป็นไรของเองเนี่ยโอ้ยแลกไปทีหนึ่ง เฮ้ยไม่เดี๋ยวอย่าพึ่ง เต็มเต็มเลย เป็นไง ขอร้องละป้องกันให้ได้ที ขอร้อง ป้องกันได้ไหมไม่ได้โอ้โห ไม่โดนไม่ได้โชว์ทักษะการป้องกันให้คนอื่นเขาดูเลย ผู้ชมไม่ได้ดูทักษะการป้องกันของพี่เลโอเราไม่เป็นไร แต่จะจบเกมให้ไวๆนี่แหละมา เอ้ย ไอ้นี่มันเก่งขึ้นจากคราวที่แล้วมากเลย เอ้ยเอาไปทีนึง ขอเผด็จศึกนะ เลโอคิก โอ้ my god จบแล้ว เย่โอ้โห เหนื่อยแทบตาย โอเค ก็นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการที่ว่าผมมาเล่นเป็นอุลตร้าแมนเลโอพี่ลูกเตะคาราเต้ของเรานะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ ก็ ถ้าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องของเรา pengushi ด้วยนะครับ จะได้เล่นเกมเล่นอุลตร้าแมนเล่นสัตว์ประหลาดตัวไหน หรือมีคอนเทนต์ใหม่ๆอะไร ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับแต่วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย